อยากออกคลิปอยาก
อ่ะฮัลโหล โอเค สวัสดีครับ วันนี้เขาจะมาทางจากที่เมื่อวานเราทบทวนการบวกลบคูณหารแยกกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะเริ่มละคนและก็คือเริ่มเอาแต่ละการดำเนินการมาปนกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเอาการดำเนินการมาปนกันได้ เราต้องรู้ลำดับขั้นตอนของการดำเนินการก่อน อ่ะคำถามนี้บินว่อนอยู่ใน Facebook เมื่อชาติที่แล้วครูเอามาแค่นี้เลยสั้นๆ คนตอบไม่เหมือนกันเป็นล้านคนนะครับสองบวกสี่คูณห้าตอบเท่าไหร่อ่ะได้ยินยี่สิบสองได้ยินสามสิบ สิบสี่อ่ะมียี่สิบสองมีสามสิบอ่ะข้อนี้นะครับ ตอบยี่สิบสองอ่ะความพิเศษของมันนะครับก็คือ คนส่วนใหญ่จะทำเรียงมาเลยนะก็คือสองบวกสี่เป็นหกแล้วก็หกคูณห้าเป็นสามสิบอ่ะส่วนใหญ่จะตอบสามสิบกันเยอะมากในเฟซนะครับแต่จริงๆแล้วตอบยี่สิบสองเพราะนักเรียนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำอะไรก่อนมันเลยเป็นยี่สิบสองเออมันคูณก่อนมันเอาสี่คูณห้าก่อนเป็นยี่สิบแล้วค่อยบวกสองทีหลังทีนี้อ่ะครับถาม
แล้วเป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งคูณศูนย์ได้เท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะดูนะ
หนึ่งบวกหนึ่งบวก
คำถามที่เราชอบเล่นมุกกันหนึ่งล้านบวกหนึ่งล้านบวกหนึ่งล้านแล้วคูณศูนย์ใช่ไหม
ก็ได้ศูนย์
หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งคูณศูนย์ได้เท่าไหร่สองทำอะไรก่อนคูณก่อนต้องหนึ่งคูณกับศูนย์ก่อนได้ศูนย์แล้วก็ค่อยหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์เป็นสองทีนี้ไปเล่นมุกกันไม่ได้นะรู้เรื่องอะนะเออเอออ่ะพอได้นี้ตอบสองนะครับเออเอากลับไปโจทย์เดิมก่อนทีนี้ครูจะสรุปให้ฟังว่าจริงๆแล้วหลักการมันคืออะไรนะครับอันดับหนึ่งสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือทำในวงเล็บก่อนเสมอจดลงไปเลยวงเล็บไม่ต้องก็ได้เนี่ยวงเล็บปึ๊บไม่ต้องเขียนเป็นคำเขียนเป็นวงเล็บขั้นที่หนึ่งถ้าเจอวงเล็บทำวงเล็บก่อนเสมอไม่ต้องสนใจอะไรเลยโอเคไหมขั้นที่สองคูณกับหารก่อนพอทำวงเล็บเสร็จหรือถ้ามันไม่มีวงเล็บให้เริ่มที่คูณกับหารเหมือนอันนี้เริ่มที่คูณก่อนเห็นไหมคูณกับหารนี่คือเท่ากันนะถ้าเจอใครก่อนก็ทำอันนั้นก่อนนะครับเรียงจากซ้ายไปขวาต่อไปพอคูณกับหารเสร็จแล้วค่อยมาบวกกับลบ โอเคไหม แล้วเวลาเรียงสมมุติว่ามันเป็นบวกทั้งคู่เอ้ยหรือหรือเป็นบวกกับลบก็ให้ทำจากซ้ายไปขวาทำฝั่งซ้ายก่อนแล้วค่อยเรียงมา โอเคไหมเออ มีความพิเศษก็คือทำ จาก
ก็หนึ่งวงเล็บ
ซ้าย ไปขวาเสมอนะครับ ถ้ามีวงเล็บสองอันก็ต้องทำวงเล็บที่อยู่ซ้ายก่อนแล้วค่อยไปทำวงเล็บขวา
ซ้ายคือเออ
นะ ซ้ายคือฝั่งนี้ครับ
เอาฝั่งนี้
ซ้ายของพวกเราแหละเออ
แล้วก็ไปขวา
ซ้ายของกระดานใช่ โอเคไหมมีใครสงสัยมั่ง อ่ะทีนี้ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบหกหารด้วยหก ตามหลักการแล้วขั้นแรกทำอะไรก่อน วงเล็บก่อนถูกไหมแต่วงเล็บมีไหม ไม่มีเรามาดูข้อสองทำคูณหารก่อนนะที่นี้มีไหมคูณหาร มีเพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรก่อน หารก่อนนะครับเพราะฉะนั้นขั้นแรกก็จะเป็น ไอ้สองสี่ห้าหกศูนย์เนี่ยยังไม่ทำอะไรคาไว้ก่อนแต่ข้างหลังเราต้องหารก่อนถูกไหม ก็จะเป็น อ่ะทดอ่ะเดี๋ยวนะทดหลุดจอใช่ไหมต้องทดในนี้
หนึ่งสองหก แมวเมียว
หารด้วยหก หกอะไรได้หนึ่งมีไหม ไม่มีเป็นหกอะไรได้สิบสอง
เอ็ด
หกอะไรได้สิบสอง
สอง
หกสองสิบสองลบกันเหลือ ศูนย์ดึงหกลงมาหกอะไรได้หก
หนึ่ง
หกหนึ่งหก ลบกันเหลือศูนย์
ยี่
เพราะฉะนั้นสองหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบต้องบวกกับเท่าไหร่
ทั้งหมดกับยี่สิบเอ็ดโอ้น้อยไปแวะครูเหมือนจะหลอกเรา
บวกกับยี่สิบเอ็ด เออ อ่ะเสร็จแล้วก็บวกกันอ้าวบรรทัดเกินมาบรรทัดหนึ่งไม่เป็นไร ห้า หกสิบบวกยี่สิบเอ็ดได้เท่าไหร่ ตายแล้วหกสิบบวกยี่สิบเอ็ด
บวกยี่สิบเอ็ดเป็นเอ่อ
อ่ะหกสิบบวก
หกสิบบวกยี่สิบเอ็ดเป็นแปดหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด ศูนย์บวกหนึ่งเป็น
ดูก็เป็น
เป็นหนึ่งหกบวกสองเป็น
แปด
แปดเออก็เป็นแปดสิบเอ็ดอ่าบรรทัดนี้เกินไม่ต้องใช้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสองหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ
น้อย
โอเคไหม ให้ดูหลักการเฉยๆคิดเลขมันก็ไม่ยากหรอกเนาะคิดได้หมดแล้วทวนไปแล้วนะครับ
สอง
ลบทดออกแล้วกัน
มีไหมคะครูตอยสอง
มีครับ
แต่ทำไมครูไม่เขียนตัวเลข
อ่ะกำลังจะเขียนเนี่ยจดยังจดก่อน ขั้นคิดเลขธรรมดาอยู่ที่ว่าเราจับถูกไหมว่าต้องทำอะไรก่อนนะครับ อ่านต่อไป
สี่ คูณ
อ่ะ จดตัวอย่างสองลงไป
ตอยตอยอ
สี่คูณห้าบวกหกหารด้วยสาม อ่ะเหมือนเดิมขั้นตอนแรกวงเล็บวงเล็บมีไหม วงเล็บครูไม่ได้ยกตัวอย่างนะครับเพราะว่าวงเล็บมันจำง่ายอยู่แล้วถ้ามีก็ทำก่อนเลยเนาะ ทีนี้วงเล็บเสร็จคือคูณกับหารถูกไหม ต้องทำอะไรก่อนคูณหรือหาร หรือว่าทำอะไรก่อน คูณหรือหารก่อน คูณเพราะว่าคูณมันอยู่ทาง ทางซ้ายเจอคูณก่อนก็ทำก่อนเพราะนั้นเราก็ต้องทำก้อนนี้ก่อนถูกไหมครับสี่คูณห้าเป็น เออสี่คูณห้าก็ไม่ได้แล้วหรอก เออเสร็จแล้วบวก
ยี่สิบ
ต่อไปก็มาทำหาร หกหารด้วยสามเหลือ สอง เพราะฉะนั้นตอบ ยี่สิบสองเสร็จแล้ว
ที่เราเห็นไม่ดูยาว
โอเคไหมง่ายไหม
ยี่ บวกสองแค่นี้
เออย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับ ทำวงเล็บก่อนขั้นที่หนึ่ง เอาตัวเข้าหน่อยเดี๋ยวตัวหายเอาทำวงเล็บก่อนขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองทำคูณหาร
คูณหาร
คูณหารไม่ได้แปลว่าทำคูณก่อนเสมอนะหมายถึงว่าทำทางซ้ายก่อนนะครับถ้าหารอยู่ซ้ายก็ทำหารก่อนนะ
หารล้าน
แล้วก็ ขั้นที่สามพอคูณหารเสร็จก็ทำบวกลบซ้ายไปขวาเหมือนกันถ้าเจอลบอยู่ซ้ายก็ทำลบก่อนโอเคนะอ่ะทีนี้ให้เราหยิบแบบฝึกขึ้นมา
ยิบปอฝอหอ
แบบฝึก ดูหน่อย
ยิบปอฝอหอ
ทุกคนจะรำคาญเสียงนโมมากเสียงนโมเข้าเยอะมาก
แสดงว่าเสียงผมได้ออกคลิปได้ออก YouTube ใช่ไหม
ออกทำไมมี
จะดังใช่ไหม
คุณมีคนดูสิบห้าคนเอง เออ
ผู้ติดตามด้วยนะ
ไม่ใช่คนดูไงแต่ละคลิป
คนดูสิบห้า
อ่า
เองของครู พี่ครูทำไมคนไม่ดูกันนะครู ครูเขาทำกันบ้านเลยเหรอ
อ่า
หรือเฟิร์
ทำหน้าไหนดีทำหน้า ร้อยสามแปดร้อยสามเก้า
หนึ่งสามแปด
อ่าจดก่อน
เก้าโอเค
หน้า ไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้ แบบฝึกนะ ข้างบนมันมองเห็นปะเนี่ย เอาตรงไหนดีตรงกลางแล้วกัน อ่าแบบฝึก หนึ่งสามแปดกับ หนึ่งสามเก้านะครับสองหน้านะ อ่ะลงมือทำเลยจ้ะ
อุ้ยเปิดมาจบแล้วใช่ไหมครู